สวัสดีครับพี่น้องครับผมอาจารย์ดรทองพุทธลอดนะครับวันนี้จะมาแบ่งปันกับท่าน ในเรื่องของการปฏิบัติการในข้อที่แปดนะครับของ ISO นะครับซึ่งมีฐานของ เก้าพันหนึ่ง นะครับ เอาละในเรื่องของข้อที่แปดนะครับในเรื่องของการปฏิบัติการนะครับหรือ operation เนี่ยนะครับ มันคืออะไรมีประโยชน์อย่างไรแล้วจะทำยังไงเนาะ นะครับมันก็ประโยชน์ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถบริหารจัดการนะครับให้ได้มาซึ่ง คุณภาพสิ่งแวดล้อมความปลอดภัยอาหารปลอดภัยนะครับเรื่องพลังงานก็ว่าไป ทีนี้เนี่ยนะครับเป็นการเหมารวมเนาะสำหรับสำหรับระบบที่ใช้ฐานของ เก้าพันหนึ่ง ถ้าเป็นสิ่งแวดล้อมและก็ความปลอดภัยเนี่ยในเรื่องของปฏิบัติการจะมีแค่สองข้อ แต่ถ้าเป็นในส่วนของพลังงานจะมีอยู่สามข้อ แต่ถ้าเป็นในส่วนของ เก้าพันหนึ่ง และ ไอ เอ ที เอฟ จะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะครับ แปด เจ็ดข้อเนาะถ้าเป็นสายฟู้ดจะมีทั้งหมดนะครับเก้าข้อนะครับผมก็จะนะครับ สรุปให้ท่านเห็นภาพเนาะการปฏิบัติการ พอเราผ่านไปเรื่องของบริบทแล้วเนาะมีทิศทางแล้วเนาะมีภาวะผู้นำมีเกี่ยวกับนโยบายแล้วเนาะมีแผนมีความเสี่ยงมีเป้าหมายทุกอย่างแล้ว ข้อเจ็ดที่ผ่านไปก็เป็นเรื่องของการเตรียมการสนับสนุนไปหมดนะตอนนี้ก็ต้องลงมือปฏิบัติแล้วล่ะ ทีนี้ในส่วนของข้อ แปดจุดแปด เนี่ยอันนี้ก็จะเหมือนเหมือนกันทุกระบบนั่นแหละก็คือ เรื่องของการวางแผนและการ ควบคุมการปฏิบัติการเอาง่ายๆก็คือ do what you say say what you do ลงบันทึกติดตามเป้ากับความเสี่ยง ใช่ไหม เออนะครับแต่ถ้าเป็นของยานยนต์ก็จะมีเรื่องของแผนสำหรับ New Model ก็เป็น เอ พี คิว พี ไป แต่ถ้าเป็นระบบทั่วไปก็เป็นเรื่องของ do what you say say what you ลงบันทึกติดตามเป้ากำกับความเสี่ยงครับตามปกติ อันนี้ก็ไม่มีอะไร พอมา แปดจุดสอง นี่นะครับถ้าเป็นของ เก้าพันหนึ่ง ก็คือเรื่องของไอ้เจ้าตัว ข้อกำหนดของลูกค้าเราต้องรู้และเข้าใจข้อกำหนดลูกค้าเหมือนลูกค้าเข้าใจนะ เออจะต้องมี การทบทวนข้อตกลงมีการบันทึกการเปลี่ยนแปลงข้อตกลง นะครับมีการ นะครับรับข้อร้องเรียนนะครับมีการประเมินความไว้ใจมีการดูแลทรัพย์สินลูกค้ามีการ สร้างสายสัมพันธ์กับลูกค้านะครับในส่วนของ เก้าพันหนึ่ง ก็จะเป็นประมาณนี้แต่ถ้าเป็น แปดจุดสอง ในส่วนที่มันเป็น เรื่องของสิ่งแวดล้อมความปลอดภัยไอ้คราวนี้จะเป็นเรื่องของแผนฉุกเฉินแล้วล่ะ ต้องมีไฟไหม้น้ำท่วมสารเคมีหกรั่วไหลแก๊สหกรั่วไหลบอยเลอร์ระเบิดอะไรก็ว่าไปแล้วก็ต้องมีการฝึกซ้อมเนาะ แต่ถ้าเป็น แปดจุดสอง เนี่ยนะครับในส่วนของพลังงานก็จะเป็นเรื่องของ การออกแบบนะครับ เรื่องของพลังงานก็ต้องรู้ว่าบริษัทเราต้องใช้พลังงานอะไรบ้างจำนวนเท่าไหร่ เราจะใช้นานแค่ไหน ก็มาออกแบบโครงสร้างการใช้พลังงานนะครับถูกไหมเพื่อให้ได้ คุณภาพการใช้พลังงานมากที่สุด ในต้นทุนที่ต่ำสุด แล้วก็รวดเร็วที่สุดแล้วก็ต้องมีความยั่งยืนอันนี้คือหลักในเรื่องของการออกแบบด้านพลังงาน เสร็จแล้วเนี่ย ทำอะไรต่อ จากนั้นเนี่ยก็มาสู่เรื่องของ ข้อ แปดจุดสาม ถ้าเป็น แปดจุดสาม เนี่ย เรื่องของสิ่งแวดล้อมกับความปลอดภัยไม่มีแล้วนะเขาจะมีแค่ แปดจุดหนึ่ง และ แปดจุดสอง พอมา แปดจุดสาม ถ้าเป็นของ เก้าจุดหนึ่ง ก็เป็นการ วางแผนก็คือนก็คือเรื่องของการออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์ ก็จะต้องมีการออกแบบผลิตภัณฑ์มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์มีการควบคุม นะการแจกจ่ายแบบและมีการควบคุมการเปลี่ยนแปลงแบบ แต่ถ้าเป็น ไอ ที เอฟ เนี่ยก็จะต้องมีการออกแบบนะครับผลิตภัณฑ์มีการออกแบบกระบวนการผลิตนะครับมีการทำ prototype มีการ พัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วก็มีการควบคุมการแจกจ่ายแบบแล้วก็มีการควบคุมเรื่องของ การแก้ไขแบบถ้าเป็น ในส่วนของ ไอ ที เอฟ ก็จะเยอะหน่อย แล้วก็จะมีคอถูตัวอื่นมาเสริมด้วยเนาะ เช่น Design เอฟ เอ็ม บี เอ เช่น Process เอฟ เอ็ม บี เอ เช่น เอ็ม เอส เอ เอส พี ซี พี แบบอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวก็มาคุยกันต่อในรายละเอียดอีกทีนึง แต่พอมาเป็น แปดจุดสาม ของด้านพลังงานก็เป็นเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่ เอามาใช้ในเรื่องของพลังงานก็ต้องมีการคัดเลือกมีการเทียบมีการประเมินมีการพัฒนาผู้ขายอะไรก็ว่าไป เพื่อให้เราได้สิ่งที่ดีที่สุด นี้ตั้งแต่ แปดจุดสี่ เป็นต้นไปเนี่ยจะมีเฉพาะของ เก้าจุดหนึ่ง และก็ของ ไอ ที เอฟ เท่านั้นแหละ แปดจุดสี่ ก็คือการควบคุมการจัดซื้อจัดจ้างนะครับจะต้องมีการ คัดเลือกผู้ขายมีการนะครับ เทียบนะครับแล้วก็มีการประเมิน ถ้าเป็น ไอ ที เอฟ ก็จะต้องมีการพัฒนาผู้ขายด้วยนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของการควบคุมการจัดซื้อจัดจ้างจากภายนอก พอมา แปดจุดห้า ก็เป็นเรื่องของการผลิตและการบริการนะครับ ฝ่ายผลิตและบริการต้องมีแผนในการผลิตและบริการต้องมีการควบคุมทั้งเรื่องของ นะครับ คุณภาพและเรื่องของปริมาณ ถ้ามันไม่ได้ตามเป้าก็จะต้องนะครับมีการประสานกับหน่วยงานอื่นนะครับมันก็อาจจะเป็นเรื่องของ man machine material method and others มีปัญหาเรื่องเครื่องก็ไปหาฝ่ายซ่อมบำรุงมีปัญหาเรื่องนะครับวัตถุดิบก็ไปหาไปหาไปหา ทางด้านของ นะครับจะซื้อไปนะครับก็ต้องประสานกันการสอบกลับผลิตภัณฑ์ก็ คิว เอ ต้องเข้ามาช่วยเขาในเรื่องของการชี้บ่งมีการสอบกลับผลิตภัณฑ์ มีการกำหนด batch number lot number ต่างๆใช่ไหมมีการทำ คิว อาร์ code เสร็จแล้วเนี่ยนะครับในเรื่องของทรัพย์สินของลูกค้าที่ทางฝ่ายผลิตจะต้องนะครับ นำมาเป็น limit sample มีนั่นนี่โน่นนะฝ่ายขายและก็ฝ่ายจัดซื้อก็ต้องมีการดูแลทรัพย์สินของลูกค้าเนาะ นะครับดูแลทรัพย์สินของผู้จัดหาดูแลทรัพย์สินของผู้ส่งมอบประมาณนี้นะ เสร็จแล้ว store warehouse ก็ต้อง support เขาเนาะจะต้องมีวัตถุดิบเพียงพอและพอเพียงในการผลิตนะครับก็ต้องรับถูกต้องเก็บถูกต้องเบิกจ่ายถูกต้องคืนถูกต้อง เช็คสต็อกเช็คการเสื่อมสภาพใช่ไหมเออแล้วก็นะครับมีการบริหาร minimum stock ให้มีเพียงพอเนาะ ส่วนถ้าเป็นสำเร็จรูปก็ต้องรับถูกต้องเก็บถูกต้องเบิกจ่ายถูกต้องคืนถูกต้องเช็คสต็อกเช็คการเสื่อมสภาพบริหาร minimum stock เพื่อมีของขายอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของ นะครับการสนับสนุนฝ่ายผลิตเขา ถ้ามีการจัดส่งด้วยก็ต้องดูแลเรื่องของการจัดส่งด้วยนะครับนะเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็มาสู่เรื่องของ กิจกรรมหลังการขายแล้วเมื่อขายไปแล้วบางทีมันก็อาจจะมี ข้อร้องเรียนบ้างอะไรบ้างอะไรต่างๆนะก็ต้องมีการ ฝ่ายขายก็ต้องเป็น video person เนาะในการรับข้อร้องเรียนต่างๆ เข้ามา ดำเนินการแก้ไขและป้องกันนะครับ แล้วก็รายงานให้เขาทราบเพื่อไม่เกิดขึ้นใหม่ ส่วนอีกข้อหนึ่งนะครับในส่วนของการผลิตก็คือเรื่องการควบคุม การเปลี่ยนแปลงนะครับ คนไม่พอวัตถุดิบไม่พอเครื่องเสียนะครับ ไฟดับพวกนี้นะครับไฟไหม้น้ำท่วมพวกนี้จะต้องมีมาตรการควบคุม แล้วก็ต้องมีรายชื่อหน่วยงานที่เราต้องติดต่อพร้อมเบอร์โทรศัพท์ติดไว้ที่ฝ่ายผลิต ติดไว้ที่ออฟฟิศแล้วก็ติดไว้ที่ป้อมยาม มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นจะได้ประสานได้ถูก อันนี้ก็เป็นเรื่องของนะครับในการ ในการบริหารจัดการการผลิต เสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็มาสู่ข้อ แปดจุดหก เนาะว่าด้วยเรื่องของการปล่อยผลิตภัณฑ์ คิว ซี ต้องเข้ามาช่วยงานแล้วล่ะ เเราต้องรับของดีผลิตของดีส่งของดีใช่ไหมก็ต้อง incoming quality control in process quality control outgoing quality control ใช่ไหมเออนะครับก็ต้องมีเกณฑ์ในการตรวจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ functional spec หรือว่าเรื่องของ appearance spec หรือ visual spec ก็ต้องมีการดำเนินการ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับข้อ แปดจุดเจ็ด ครับในส่วนที่เป็น เก้าจุดหนึ่ง ครับ ไอ ที เอฟ ใช่ไหมเออนะครับถ้าเราเจอของเสีย นะไม่ว่าจะเป็นขาเข้าระหว่างทำขาออกหรือลูกค้าตีกลับมาก็ตาม อันนี้เราเรียกว่านะครับการควบคุมผลิตภัณฑ์ที่ไม่ตามข้อกำหนด คิว ซี ต้องมาทำการคัดแยกและชี้บ่ง แล้วก็ออก เอ็น ซี อาร์ เพื่อให้เขาดำเนินการแก้ไขป้องกัน เอ็น ซี อาร์ ก็คือนะครับ เป็น non conforming report รายงานสิ่งที่ไม่เป็นตามข้อกำหนด จะต้องมีการวิเคราะห์นะครับหาสาเหตุแนวทางแก้ไขในการทำป้องกัน นะครับแล้วก็กำหนดผู้รับผิดชอบกำหนดวันเสร็จแล้วก็เคลียร์ให้เรียบร้อยนะครับให้มันจบให้มันสิ้น ถ้าเจอขาเข้านะครับเสียขาเข้าอาจจะตีกับซัพพลายเออร์ระหว่างทำขาออกจะต้อง rework repair นะครับหรืออาจจะต้องมีการ นะครับ reprocess ใหม่ หรือจะ scrap ทิ้งอะไรก็ว่าไป ก็เหมือนกันไป นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับในส่วนของที่เป็นสิ่งแวดล้อมกับความปลอดภัยก็จะมีแค่สองเรื่องเนาะการวางแผนและการควบคุมการผลิต แล้วก็แผนฉุกเฉิน แต่ถ้าเป็นพลังงานก็จะมีสามเรื่องเนาะการวางแผนการวางแผนและควบคุมปฏิบัติการใช่ไหมการวางแผนควบคุมปฏิบัติการ แล้วก็จากนั้นก็เป็นเรื่องของการออกแบบ นะครับเรื่องของพลังงานแล้วก็จากนั้นก็มีการจัดซื้อจ้างด้านพลังงานเนาะแต่ถ้าเป็นเรื่องของนะครับเก้าหนึ่งกับ ไอ ที เอฟ ก็จะมีทั้งหมดเจ็ดเรื่องเลยเนาะ การวางแผนควบคุมการปฏิบัติการใช่ไหมมาต่อด้วยเรื่องของข้อมูลลูกค้านะครับเรื่องการออกแบบพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับเรื่องของการควบคุมจัดซื้อจ้าง เรื่องของการบริหารการผลิต เรื่องของการปล่อยผลิตภัณฑ์ เรื่องของนะครับการควบคุมผลิตภัณฑ์ทั้งหมดสุดท้ายละ ในข้อที่แปด ในสาย food ในสาย food เนี่ยนะครับจะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ย เก้าเรื่องนะ เพราะมันว่าด้วยเรื่องของ เก้าพันหนึ่ง นะครับ จี เอ็ม พี และ HACCP ด้วย ในเรื่อง operation ของ food จะมีเก้าเรื่องเรื่องครับการวางแผนและการควบคุมการปฏิบัติการ อันนี้เหมือนกันแหละก็ดู what you say say what you do บันทึกติดตามป้องกับความเสี่ยงไม่มีอะไร ตาม เอส โอ พี ของแผนกใครแผนกมัน สองเนี่ยก็คือเรื่องของ พี อาร์ พี คือ Prerequisite Program นะครับการควบคุมสภาพแวดล้อม ไม่ให้มันเกิดการปนเปื้อนของเคมีชีวภาพกายภาพ ตัวนี้คือ จี เอ็ม พี เลยนะควบคุมเรื่องของนะครับวัตถุดิบขาเข้า ควบคุมเรื่องของอาคารสถานที่ตัวอาคารภายนอกอาคารภายในอาคาร ควบคุมสิ่งอำนวยความสะดวก ควบคุมเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรอุปกรณ์ในการผลิต ควบคุมขั้นตอนการผลิต ควบคุมเรื่องของการรักษาสุขาภิบาล ควบคุมเรื่องสุขภาพส่วนบุคคล ควบคุมเรื่องของการขนส่งอย่างเงี้ยครับอืมอยู่นี่หมดเลย เสร็จแล้ว แปดจุดสาม ก็คือการสอบกลับผลิตภัณฑ์ อันนี้เป็น คิว เอ เข้ามาดูแลนะครับ ก็เป็นการ trace back มีการกำหนด lot number batch number นะครับ คิว อาร์ code ต่างๆนะครับ เพื่อสามารถที่จะ trace back กลับได้ แล้วก็ แปดจุดสี่ ก็ว่าด้วยเรื่องของกรณีฉุกเฉิน คนไม่พอเครื่องมีปัญหาไฟมีปัญหาวัตถุดิบช็อตไฟไหม้น้ำท่วมต่างๆ เราก็ต้องนำมาจัดทำเป็นแผนควบคุมแล้วก็มีการซ้อมนะครับนะเสร็จแล้ว แปดจุดห้า ก็มีการควบคุมในเรื่องของนะครับ food safety food fraud food defense food allergen นะครับก็คือ เป็นการวิเคราะห์ตัวนี้เป็น HACCP เลยนะ ตั้งแต่การตั้งทีมขึ้นมากำหนดรายละเอียดผลิตภัณฑ์กำหนดวิธีการใช้นะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้บริโภคนะครับออกแบบขั้นตอนการผลิตทวนสอบขั้นตอนการผลิตที่หน้างานจริง มีการวิเคราะห์ และมีการควบคุมอันตรายและความเสี่ยงที่เกิดจาก food fraud food defense food allergen และ food safety food safety ก็ว่าด้วยเรื่องของเคมีชีวภาพกายภาพนะ food fraud ก็เรื่องของอาหารปลอม food defense ก็เรื่องของการคุกคามหรือการจารกรรมทางด้านอาหารแล้วก็ food allergen ก็พูดถึงเรื่องของสารก่อภูมิแพ้ จะต้องไม่เกิดขึ้นต้องมีแผน HACCP plan ทา SAP plan WASAP plan food allergen plan ก็ต้องกำหนดขึ้นมาหมด ใช่ไหมเออโดยการวิเคราะห์นะครับว่าขบวนการไหนบ้างตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำที่จะก่อให้เกิดการปนเปื้อน ของเคมีชีวภาพกายภาพ ที่เราเรียกว่า food safety ที่จะก่อให้เกิดปัญหาเรื่อง food fraud food defense food allergen ถ้ามีเกิดบ่อยไม่บ่อย เกิดแล้วกระทบแรงไม่แรงนะเกิดบ่อย อ่าก็คือนะครับอ่า high likelihood เนาะเกิดแล้วกระทบแรงไม่แรงก็คือ consequence หรือ severity ถ้ามันเกิดบ่อยแล้วกระทบแรงก็ต้องมีมาตรการควบคุมในขั้นตอนนั้นๆใช่ไหมเสร็จแล้วก็ต้องกำหนดนะค่ากำหนดจุดก่อนกำหนดจุด ซี ซี พี Critical Control Point กำหนดค่า ซี ซี พี มีการติดตามเฝ้าระวัง ซี ซี พี ถ้ามันเบี่ยงเบนก็ต้องมีมาตรการแก้ไขและป้องกัน แล้วก็ต้องมีการทวนสอบอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง แล้วก็จะทำเป็นระบบเอกสารเพื่อบังคับใช้ขยายผลต่อไป นี่คือคือเรื่องของ แปดจุดห้า พอแบบ แปดจุดหก ก็ทำให้ไอ้เจ้าตัว พี อาร์ พี โอ พี อาร์ พี ซี ซี พี เนี่ยให้เป็นปัจจุบัน มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงสปอกสเปคเงื่อนไข condition ต่างๆกฎระเบียบต่างๆ ต้องทำให้เป็นปัจจุบันทั้งหมด ลงบันทึกอย่างต่อเนื่องและลงบันทึกจนถึงปัจจุบัน ส่วน แปดจุดเจ็ด ก็ว่าด้วยเรื่องของการ นะครับ ตรวจสอบทดสอบนะครับก็ คิว เอ คิว ซี ก็ต้องมีการสอบเทียบเครื่องมือวัด ก็ต้องมีการตรวจขาเข้าระหว่างทำขาออกทั้งเรื่องของ process และ products เพื่อให้มั่นใจว่าเรารับของดีเราผลิตของดีเราส่งของดีใช่ไหม แปดจุดแปด ก็ว่าด้วยเรื่องของการทวนสอบในเรื่องของ จี เอ็ม พี นะครับเรื่องของ HACCP เรื่องของ พี อาร์ พี ต่างๆนะครับ เพื่อที่จะนะครับยกระดับขีดความสามารถในการควบคุมของปีหน้าเนี่ยให้มันมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลที่สูงขึ้น ส่วนข้อ แปดจุดเก้า ก็ข้อสุดท้ายก็เป็นเรื่องของการควบคุม นะครับผลิตภัณฑ์และกระบวนการที่เป็นไปตามข้อกำหนด ไม่ว่าจะเจอขาเข้าระหว่างทำขาออกหรือลูกค้าตีกลับ ไปจนถึง recall จะต้องมีการคัดแยกมีการชี้บ่งเพื่อไม่ให้หยิบไปใช้โดยที่ไม่เจตนา แล้วจะต้องมีการออก เอ็น ซี อาร์ เพื่อให้หน่วยงานนั้นไปวิเคราะห์หาสาเหตุแนวทางแก้ไข แล้วก็นำไปสู่การแก้ไขและป้องกัน เจอขาเข้าอาจจะตีกับซัพพลายเออร์เจอระหว่างทำขาออกอาจจะต้อง rework repair reprocess นะแต่ว่าถ้าเกิดจะ rework repair reprocess จะส่งไปขายก็ต้องมั่นใจว่า นะครับเรามีการตรวจขั้นสุดท้ายก่อนทุกครั้งนะเอออย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือพูดถึงเรื่องของ operation ในระบบ ISO นะถ้าเป็น สิ่งแวดล้อมกับความปลอดภัยก็มีแค่สองเรื่องเนาะนะก็ว่าในเรื่องของอะไรอ่ะ การวางแผนและการควบคุมปฏิบัติการกับแผนฉุกเฉิน ถ้าเป็นพลังงานก็จะมีอยู่ สาม เรื่อง ก็การวางแผนควบคุมการปฏิบัติการ การออกแบบพลังงาน แล้วก็การควบคุมจัดซื้อจ้างด้านพลังงาน แต่ถ้าเป็นเก้าหนึ่งกับ ไอ ที เอฟ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด เจ็ด เรื่อง การวางแผนและการควบคุมการปฏิบัติการใช่ไหมเออแล้วก็มาเรื่องของข้อมูลของลูกค้า ก็มาในเรื่องของ การออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์ การควบคุมการจัดซื้อจ้าง การควบคุมการผลิต การปล่อยผลิตภัณฑ์ แล้วก็การ ควบคุมผลิตภัณฑ์นะที่เป็นทั้งหมด แต่ถ้าเป็นสาย food ก็จะมี เก้า เรื่องใช่ไหมก็คือการวางแผนและการควบคุมการปฏิบัติการ เรื่องของนะครับ พี อาร์ พี นะหรือ จี เอ็ม พี เรื่องของการสอบกลับ เรื่องของกรณีฉุกเฉิน เรื่องของการควบคุมอันตราย ไม่ว่าจะเป็น Food Safety Food Fraud Food Defense และ Food Allergen ใช่ไหมแล้วก็ไปสู่เรื่องของการทำให้นะครับนะ พี อาร์ พี เป็นปัจจุบันนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็มาสู่เรื่องของการตรวจสอบการทดสอบ มาสู่เรื่องของการทบทวน นะครับ พวก HACCP ทาสับ วาสับ แล้วก็ พี อาร์ พี นะครับแล้วจากนั้นก็ไปสู่การควบคุมกระบวนการและควบคุม Product ที่ไม่ตามกำหนด ทั้งหมดเนี่ยก็คือเรื่องของ Operation เรื่องของการปฏิบัติการ ซึ่งอยู่ในข้อที่ แปด ของระบบ ISO ที่มีฐานของเก้าหนึ่งเป็นหลักนะครับ วันนี้ก็คงจะมีการแชร์แค่นี้ นะครับ ถ้าเกิดว่าไปปฏิบัติแล้วมันไม่บรรลุได้ฝ่ายบริหารก็ต้องให้การส่งเสริมสนับสนุน ให้แต่ละหน่วยงานสามารถบรรลุตามวัตถุประสงค์นะครับ นี่คือภารกิจของฝ่ายบริหาร โอเคครับ วันนี้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ